สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากผู้ใช้ Facebook ชาวกัมพูชาท่านหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับโดยเขาเนี่ยก็ได้โพสต์รูปภาพแผนที่ที่เขาบอกว่าเนี่ยก็เป็นแผนที่ของกัมพูชานั่นเองนะครับโดยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความเอาไว้ดังนี้ครับหนังสือประวัติศาสตร์มัธยมตอนปลายในสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกจักรวรรดิเขมรซึ่งเท่าที่แอดดูจากรูปในแผนที่ที่เขาได้โพสต์เอาไว้นะครับคือในแผนที่เนี่ยเขาก็ได้ระบายสีเหลืองตรงบริเวณแผนที่กัมพูชาไทยพม่าลาวแล้วก็มีพื้นที่ของเวียดนามบางส่วนด้วยนะครับและเขาก็ได้เขียนทับตรงบริเวณที่เขาได้ระบายสีเหลืองเอาไว้ว่า Khmer Empire นั่นก็หมายความว่าจักรวรรดิเขมรนั่นเองนะครับซึ่งแอดก็ไม่รู้นะครับว่าเขาไปหาแผนที่นี้มาจากตำราไหนหรือว่าอาจจะเป็นตำราเรียนที่ชาวกัมพูชาเขาได้เรียนกันอันนี้แอดก็ไม่ทราบนะครับเอาละครับซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้แอดจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยชาวไทยท่านแรกเนี่ยก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเพิ่งจะเอาสีระบายชัดๆฟอนต์ก็เพิ่งเขียนยังกลบของเก่าไม่หมดเลยดูจากหน้าอื่นเป็นอักษรพิมพ์ทั้งนั้นสรุปไม่เนียนไปหัดมาใหม่ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าเรานี่แหละคือเจ้าอาณานิคมขอมไทยแล้วก็เกิดการกบฏขอมไทยก็เลยย้ายมาอยุธยาสร้างอาณาจักรใหม่แล้วก็กลับไปปราบเขมรอีกรอบคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ดี ไอ วาย เองซะด้วยงาน handmade อยากได้อะไรก็วาดเองไม่รบกวนเงินคุณพ่อคุณแม่น่ารัก <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโอ้นี่นะเยี่ยมเลยนี่นะเป็นหนังสือของคุณหรอ คอมเมนต์ท่านต่อมาเนี่ยเป็นชาวไทยนะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าแผนแก้วิกิพีเดียไม่ได้ผลก็เลยแก้ตำราเรียนสหรัฐมันซะเลยคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าของแท้เขมรอารยันเปอร์เซียบางทีไปถึงอินเดียแดงคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในหนังสือเขาระบายสีไว้แค่นิดเดียวแต่เขมรระบายสีเอาเองไปคลุมยันพม่าดีไม่ระบายเลยไปถึงอินเดียเลยล่ะคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับแค่ระบายสีได้ก็พร้อมจะเป็นเจ้าโลกแล้ว คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับด้วยความที่โกหกกันเองจนมันดูเกินจริงเขมรบางคนที่ฉลาดก็เริ่มตาสว่าง คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับก่อนจะถึงพม่าถามว่าล้านนามีปราสาทหินสักหลังไหมจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าล้านนาเมืองพุทธไม่มีระบบทาสปราสาทหินก็คืออนุสรณ์สถานของระบบทาสคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าระบายสีจนเพลินแต่กลับลืมลบคำว่า Gulf of Thailand ที่แปลว่าอ่าวไทยนะคอมเมนต์ท่านต่อมาครับเขมรไปผนวกรวมกับจีนเลยนะจะได้ยิ่งใหญ่สมใจ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับแผนที่นี้นะขุดมาจากกำแพงหินเลยนะเสียมอย่าเถียง คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาเขมรจะทำอะไรก็โดนพี่ไทยจับได้หมดฝึกมาใหม่นะน้องเหม็นคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมานะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าเขมรไม่เคยยึดพม่าในประวัติศาสตร์และไม่เคยมีข้อมูล คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับนี่แหละตำราของคนมีปมด้อยคนไม่เคยมีแต่ว่าอยากจะมีคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาลูกหลานแตงหวานนี่น่าสงสารมีปมด้อยตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเกิดเป็นคนป่าไม่มีอารยะแต่ว่าพอได้สัมผัสถึงกับคลั่งเคลมไปทั่ว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอยากจะถามว่าเขมรนะเคยไปรบกับพม่ากับมอญตอนไหนหาจารึกที่ไหนก็ไม่มีมันมโนเอาใช่ไหมพม่าน่ะก็ไม่เคยมีบันทึกว่าเคยรบกับเขมรมอญน่ะก็ไม่เคยมีบันทึกว่ารบกับคนป่าแล้วนี่น่ะมันไปเอามาจากไหนคอมเมนต์ท่านต่อมาครับจะเป็นไทยให้ได้เลยแหละอดีตน่ะก็คือคนป่าปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิม